คุยแชทยังไงให้เขารักเรา สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกครับให้คุณดูรูปโปรไฟล์คุณก่อนนะครับว่ารูปโปรไฟล์คุณนะให้คุณมองคุณเองครับว่าถ้าเป็นคุณนะคุณอยากคุยกับคนนี้ไหมคนเนี้ยหล่อไหมสวยไหมดูแล้วมีอนาคตไหมคุยไปมันจะอับจนไหมถ้าคบไปเนี่ยลูกจะต้องไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลหรือเปล่าครับดังนั้นรูปโปรไฟล์คุณนะครับจะต้องเป็นรูปที่ดูแพงดูหล่อดูสวยดูพรีเมียมนะครับดูมีคลาสดูแล้วคุยด้วยมีอนาคตนะครับคุยแล้วเออลูกน่าจะไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะครับเพราะตัวนี้มันเป็นตัวแรกเลยเวลาเขาคุยกับคุณนะเขามองรูปโปรไฟล์นะครับคุณจะต้องสร้างภาพนะครับจินตนาการนะครับให้เขารู้สึกว่าเออคุยกับคุณคนนี้มันน่าจะมีอนาคตไม่งั้นใครจะเสียเวลาคุยกับคุณครับข้อที่สองครับห้ามน่าเบื่อครับการคุยแชทนะครับถ้าเกิดไปถามกินอะไรยังกินข้าวยังทำอะไรอยู่พวกนี้มันน่าเบื่อนะครับทุกการคุยนะครับให้คุณลองดูเลยนะครับก่อนที่จะส่งข้อความนะครับเทคนิคคือนะครับก่อนที่จะส่งข้อความเนี่ยให้คุณอ่านซ้ำดูก่อนนะครับถ้าข้อความเนี้ย ส่งไปแล้วรู้สึกไม่สนุกหรือว่าไม่มีความสุขห้ามส่งนะครับ delete ออกทันทีข้อความเครียดเรื่องน่าเบื่อนะครับเรื่องทะเลาะนะครับห้ามส่งเด็ดขาดนะครับต้องสนุกและมีความสุขเท่านั้นถึงจะส่งครับข้อที่สามครับห้ามหนักขวาครับการที่แชทหนักขวานะครับแสดงว่าคุณนะลงทุนมากกว่าเขานะครับใครลงทุนมากกว่านะครับคนนั้นรักมากกว่านะครับเรื่องความสัมพันธ์วันนี้คุณลงทุนมากกว่าคุณชอบเขามากกว่าเขาคุยน้อยกว่าแสดงว่าเขาชอบคุณน้อยกว่าครับคุณจะต้องเอากลับมา balance กันนะครับให้มันสมดุลนะครับให้ลงทุนเท่ากันนะครับคุยพอๆกันนะครับ นำสามข้อนี้ไปใช้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูได้เบื้องต้นฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ